สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีสมาชิกท่านอื่นๆด้วยนะครับ สวัสดีสมาชิกใหม่ๆด้วยนะครับ ที่เข้ามาเพิ่งกดติดตามให้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของหุ้นนิเคอิญี่ปุ่นนะครับ รอบเช้า สามตัวบนออกประมาณ สิบโมงครึ่งนะครับ ตอนเช้านะครับ หลักสิบสอเสือนะครับ หลักหน่วยนอหนู ถ้าจับคู่กันนะครับ ก็จะเป็นเลขสองตัว สามารถซื้อได้ทั้งข้างบนและข้างล่างนะครับ ปกติผมจะคิดสูตรให้ สองตัวบนนะครับ แต่ก็มีบางครั้งที่เข้าสองตัวล่างนะฮะ อันนี้เป็นเลขที่ให้นะครับ ห้าสามก็มาจากห้าสามนี่นะครับ สามสองมาจากสามสองนะครับ จับหลักสิบกับหลักหน่วยนะครับ มาเขียนต่อกันนะฮะ เจ็ดสามนี่นะครับ เจ็ดสาม ผมเน้นปากกาสีแดงให้แต่ไม่ได้หมายความว่าจะมีแค่สี่เลขนี้นะครับ เลขที่ไม่ได้เน้นให้ก็เคยออกมาหลายครั้งนะ บางทีก็เน้นถูก บางทีก็เน้นผิดนะครับ สูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ถ้าดูหลักสิบนะครับ สอเสือเลขที่น่าจะออกมากที่สุดคือเลขห้านะ ก็เลยเน้นเลขห้าให้นะครับ วิธีการดูก็ดูจากเนี่ยนะครับ แนวโน้ม อันนี้คือเลขที่ถูกนะครับ นี่นะฮะ ควรจะขึ้นไปตรงๆนะครับ อาจจะลดไปหนึ่งแต้ม หรือเพิ่มไปหนึ่งแต้ม หรือลดไปอีกแต้มหนึ่ง เพิ่มไปอีกแต้มหนึ่งนะครับ ลดหนึ่งแต้ม ลดสองแต้ม เพิ่มหนึ่งแต้ม เพิ่มสองแต้มนะครับ ก็คิดว่าน่าจะอยู่ในห้าเลขนี้นะฮะ ต้องลองจับดูนะครับ หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยไม่ไม่เหมือนเมื่อกี้นะครับ อันนี้คดไปเคี้ยวมานะครับนี่นะฮะ ก็มีโอกาสที่จะออก น่าจะเป็นเลข เน้นให้เลขสาม เลขสามแล้วกันนะฮะ เพราะว่าเลขสามเป็นเลขประจำวันนะครับ สำหรับคนที่ที่ดูไม่เป็นว่ามันคืออะไรนะฮะ หลักสิบนะครับ เห็นไหมครับ ผมคิดจากบรรทัดล่างไปออกบรรทัดบนขึ้นถัดขึ้นไปหนึ่งบรรทัดนะครับ เอางวดสามสองห้าเจ็ดสามมาคิดคำนวณ แล้วได้เลขแปด แปดตัวนี้จะไปเข้าหลักสิบ หลักสิบสอเสือในงวดถัดไปข้างบนนี่นะครับ แปดก็คือเลขนี้นะครับ เลขเจ็ด หลักสิบนะครับ เจ็ดตัวนี้ ก็ไปเข้าหลักสิบนะครับ ส่วนแปดตัวนี้ก็ไปเข้าหลักสิบเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้คือวิธีการดูนะครับ คิดได้แปด ออกแปดสามนะครับคิดได้เจ็ดออกเจ็ดสี่คิดได้เจ็ดออกเจ็ดเก้าคิดได้แปดออกแปดเก้านะครับอันนี้คือวิธีการดูนะครับ ก็สำหรับคนที่ เรียนรู้สูตรนะครับอยากสนใจเกี่ยวกับการคำนวณนะฮะ อันนี้ผมก็ไม่ได้สอนคำนวณนะครับแค่ให้ดูว่าดูยังไงเท่านั้นเองนะครับ มาดูหลักหน่วยบ้างนะครับ เมื่อกี้เราดูหลักสิบนะครับอันนี้หลักหน่วยก็ต้องเข้าหลัก ตัวสุดท้ายนะครับนี่นะครับ สี่ก็ต้องเข้าตัวนี้นะครับ เก้าเข้าที่นี่นะครับ เก้าเข้าที่นี่นะครับนี่นะฮะ อันนี้คือวิธีการดูนะครับ คิดบรรทัดล่างได้บรรทัดบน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 นะครับอันนี้คือวิธีการ คำนวณนะครับ ถูกผิดไม่มีใครรู้นะครับเป็นแค่แนวทางก็พยายามคิดให้ ให้ดีที่สุดนะฮะ ก็ ดูแค่นี้ก็ได้ครับง่ายดีนะฮะ ชอบเลขไหนจับเลขนั้นนะครับ ไม่ชอบก็ไม่ซื้อก็ได้ครับซื้อเลขอื่นที่เราชอบก็ได้นะครับ แต่ถ้าชอบก็เน้น เน้นเลขที่เราชอบแล้วก็เน้น เลขที่ลดลงมาหนึ่งแต้มแล้วก็เพิ่มขึ้นไปหนึ่งแต้มสามชุดนะครับ ก็จะมีโอกาส มากยิ่งขึ้นนะฮะ เป็นวิธีการซื้อที่ฉลาดที่สุดนะครับ ถ้าชอบห้าสองก็ซื้อห้าสาม ห้าหนึ่งไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบสามหนึ่งก็ซื้อสามศูนย์ สามหนึ่ง สามสองนะครับประมาณนี้นะฮะ อันนี้คือวิธีการซื้อที่ ที่ได้ผลที่สุดนะครับที่ จากประสบการณ์นะมีโอกาสถูกมากที่สุดนะฮะ ผมพยายามปิดช่องว่างนะครับเนี่ยนะฮะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะฮะจะเห็นว่ามันเป็นเลขเรียง พยายามพยายามปิดช่องว่างนะเพราะว่าหวยหรือหุ้นมันชอบออกช่องว่างนะฮะ ถ้าจับให้ อ่าแบบนี้นะครับถ้าจับให้ห้าสาม ห้าหนึ่งก็อาจจะออกห้าสองแบบนี้เจอบ่อยนะครับ คลิปนี้มีเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ